สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จ้างเขามาตัดนะคะ ตัดหญ้า ริมขอบสระนะคะเพื่อน ก็อันนี้คือตัดสั้นเลย ตัดติดดินเลย เพราะปกติเนี่ยคือจะใช้ รถตัดหญ้าใสนะคะ อันนี้ก็คือให้เขา ไล่ตัดนะคะ เพราะว่าหญ้า ช่วงหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันขึ้นไว เราเราก็กลัวปัญหาเรื่องงูเนาะ เวลามายืนให้อาหารปลาอะไรแบบเนี้ย ก็เลย สั่งเขาตัด ตัดออกนะคะเพื่อน ให้มันแบบว่า เรียบๆไปเลย แล้วก็ตัดตามโคน ต้นไม้นะคะ เพราะว่า เราเนี่ยได้ทำการ แต่งกิ่งไปแล้ว มานั่งนะนั่งขอบสระก็คือ จ้างนะคะ จ้างเขามาตัดมาตัดหญ้า ก็คือเอ่อมายาเนี่ยได้ทำการนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ต้นมะยงชิดต้นมะปรางหวานนะเพื่อน แล้วก็พวกกิ่งมะม่วงนะคะ อ่า ไปเสร็จโซนหนึ่งแล้ว แล้วก็ให้จ้างจ้างเขามาเนี่ย มาตัดโคนเพื่อที่เราจะได้ทำการใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะเอาหญ้านะคะหญ้าแห้งที่มายาเนี่ยกองหมักเอาไว้เนี่ย ไม่เชิงว่าหมักหรอกค่ะคือกองกองไว้ตอนนี้ก็คือมันมันก็เริ่มที่จะแบบว่า อ่ายังไงคล้ายๆเป็นปุ๋ยละนะเริ่มที่จะ มันก็ยังแบบว่าไม่ได้ยุ่ยย่อยสลายนะเพื่อนแต่ว่าเราสามารถที่จะนำไป กบโคนของเราได้แล้วนะคะมันก็จะเป็นเหมือนยังเป็นฟางอยู่ แล้วก็ ไม่นานมันก็จะย่อยสลายนะเพื่อน ก็จะเป็นปุ๋ย อ่า ให้ต้นไม้ไปในตัวนะ แล้วก็นะคะ อ่าก็จะง่ายนะคะง่าย ง่ายกับเราด้วยบางทีเราเอาแบบเป็นเป็นหญ้าสดๆเนี่ยไปไปคลุม บางทีมันเกิดความร้อนนะเพื่อนทำให้ รากต้นไม้เราหรือต้นไม้เราเนี่ยมันจะ มันก็ว่าจะเฉาหรืออ่า เสียหายได้นะเพื่อนรากมัน เราก็เลยมายาก็เลยเก็บหญ้าที่เราใช้รถตัดหญ้าเนี่ย กองกองไว้นะคะเพื่อที่เราจะนำมาใช้ด้วยแล้วก็ใช้ในแปลงผักด้วยค่ะก็คือแปลงผักตอนนี้ก็คือมันก็ยังมี พวกมะเขือนะต้นมันก็ไม่สวยหรอกแต่มันก็พอได้กินเดี๋ยวอ่าต้นใหม่ที่เรากำลังเพาะเนี่ยนะคะ อ่า มันโตมายาก็จะลงหลุมปลูกใหม่นั่นเพื่อนให้มันให้มันงามเนาะเพื่อที่จะได้ผลผลิตช่วงนี้มะเขือราคาแพงนะเพื่อน ราคาแพงอยู่ ก็ อ่ากว่ามายาจะปลูกมะเขือรุ่นใหม่โตก็คงจะราคาตก <laughs> แต่ก็อาจจะ ไม่ตกก็ได้เพราะมันอาจจะเข้าหน้าแล้งนะคะหน้าแล้งมะเขือก็ยังแพงนะคะเพื่อน ก็เดี๋ยวมายาก็จะ อ่า ให้อาหารปลานะเพื่อน ให้อาหารปลาเพราะวันนี้ได้อ่าผักมาจาก อ่าที่ร้านนะคะเพื่อนก็เอาผักมาเพราะว่ารถ รถส่งผักนะคะเขาเขามีผัก มีอะไรมาส่งที่ร้านเราก็เอาผักนะคะมา ที่ว่าเราแต่งผักแล้วก็มาให้ปลานะเพื่อนเอามาให้ปลากิน ก็ผักนะถ้าเกิดเรามีแรงนะเพื่อนมีแรงปลูกเองอ่ะ เราก็สามารถที่จะไปขายได้นะเพื่อนเพราะเรามีหน้าร้านใช่ไหมเราก็สามารถจะเอาผักของเราเนี่ย เอาไปขายได้แต่เรื่องของเรื่องคือมายาไม่มีแรงจะทำไงแต่อนาคตถ้าเกิดว่าจ้างคนคนสวนประจำเนาะ ก็อาจจะมีผัก อ่า มาวางขายก็ได้นะคะเพื่อน <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นปลาแล้วเพราะว่า แดดมันแรงนะเพื่อน เอาผักมาให้ปลา ไอ้ตัวนี้ก็เสลอมาเลยเนี่ย <laughs> หมา ชอบมานะคะมาดูปลา เวลาให้อาหารปลาจะชอบมาดู ไอ้เจ้าเกอร์จะจับปลา เจ้าเกอร์บอกเหนื่อยแล้ว ตัดโคนนะคะเพื่อน <laughs> ตัดโคนต้นไม้ เพื่อที่จะง่ายต่อการใส่ปุ๋ยนะ ก็จ้างเขามาตัดนะคะเพื่อน เพราะว่ามายาคือตัดทรงพุ่มให้มันสูงขึ้นนะเพื่อน แต่ง เหลือเป็นบางจุดนะ ตรงนี้ก็ยังต้องใช้เคียวเกี่ยวนะ เพราะว่า กิ่งมะนาวมันห้อยเพื่อน มะนาวมันห้อย นี่ต้นนี้นี่ ลูกตรึมเลย อันนี้ก็ตัดแล้วค่ะ ลุงแกก็ตัดแบบว่า ตัดโคนเลยเพื่อน <laughs> ชนิดแบบ ไม่ต้องกลัวว่าหญ้าจะขึ้นไวนะ ทุกทีก็คือ ใช้รถตัดหญ้าวิ่งตัดนะคะ แต่ว่ารถตัดหญ้าเอาเครื่องไปทำ ไม่ต้องเผาไฟ ตัก ออกมา เดี๋ยวจะโดนเลย ไปไหนมา เดี๋ยวจะโดน อ่ะ ออก ยากนะคะ ขับรถไปขายของ อ่ะ ไอตัวนี้โผล่พุ่งมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวมายามาตัดแต่งกิ่ง ทางเข้านะ ทางเข้าสวน ตัดแต่งไม้รั้วนะเนี่ย ออกมาเลย ไก่นะมันชอบเข้ามาในสวนบางทีแบบ สวน อันนี้สวน <laughs> อันนี้ของลุง <laughs> ไก่มันเข้ามาในสวนลุงแล้วหมามันก็ เห็นนะ หญ้าหน้าบ้านเริ่มรกแล้ว ต้นนี้จะโดนแบบหนอนกินนั้นเป็นโกนมาเลย สามต้น ต้นไม้ หญ้า นี่พ่อก็ที่นอนนะ นอนพักใต้ต้นไม้ ที่ประจำของพ่อค่ะนะคะ
อืม ไม่ ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอ
อืม เหมือนออกวีดีโอให้ดู
พ่อเขาชอบเข้ากล้องอ่ะ เขาชอบเข้ากล้อง <laughs> ยิ้มแป้นเลย พอได้ ออกกล้องแล้วยิ้มใหญ่เลย
เนี่ย กูก็มนัญญาเนี่ย ไปแล้วมาแล้ว เนี่ย ขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ประจำที่
ที่ประจำ พ่อก็นอนอยู่กับหมา ที่เดียวกัน
โอ้โห
มี หมามาเป็นบอดี้การ์ดนะ บ้านน้องสาว ก็ค่อนข้างที่จะแก่อะไรตัวนี้ หนูฟันได้ดุ นายแก่ ฟันหลอมาแล้ว หายครับ ฮะทำไมครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ฟันไม่มีละ ฮะ นุ่นฝนมามืดเลยหันเพื่อนด้านนู้น มามืดเลย ตั้งเขามาแล้ว ตัดโคนนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะใส่ปุ๋ยหันเพื่อน ฝนตกค่ะ ฝนตก แต่ก็ตกไม่แรงนะเพื่อน ตกแค่แบบว่าพอพอผ้าเปียกอะค่ะ <laughs> ฝนตก <laughs> ฝนตกค่ะเพื่อน ก็นะคะ ใส่ปุ๋ยให้อาหารปลาเสร็จทันเวลาเพื่อน แต่ตอนนี้มันก็หยุดละมันตกแป๊บเดียวเพื่อน ตกแค่แป๊บเดียว เฮ้ย เมื่อยค่ะเพื่อน <laughs> ทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อย ก็คือมันไม่ได้เหนื่อยแบบ ไม่ได้เหนื่อยเหมือนกับว่าเราทำงานหนักเพื่อน เหนื่อยแบบ อ่อนแอ เหนื่อยแบบอ่อนแอ <laughs> เพื่อนๆสงสัยเป็นไง เหนื่อยแบบอ่อนแอ เหนื่อยแบบอ่อนแอก็คือ เอ่อ คือมายามีโรคเนาะ มีโรคประจำตัวป่วย พอ ทำนู่นทำนี่ขยับตัวบ้างแล้วมันก็จะมีอาการ เหนื่อยนะคะเพื่อน แต่ก็ต้องยิ้มสู้ค่ะเพื่อนยิ้มสู้ทุกสถานการณ์ <laughs> หัวยุ่งเลยค่ะเพื่อน <laughs> หัวยุ่งเลย ไปเก็บหน่อไม้มานะคะ ก็เลยนะคะโดนใบไผ่เกี่ยว เกี่ยวผม <laughs> หัวยุ่งเลย วันนี้นะคะก็ อ่า ต้มหน่อไม้นะคะ จะทำน้ำพริกกะปิ แล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ กำลังต้มอยู่ ก็ยังไม่สุกนะคะเพื่อน ก็วันนี้ก็ทำนะคะ อยู่ในครัวไทยของเราเอง อ่า สักพักหนึ่งก็คงจะสุกแล้วค่ะเพื่อนนะ เร็วๆนี้ก็ จะได้กินหน่อไม้ หน่อไม้ต้มนะคะ จากสวน นะคะ ไป ไปหักมา ก็โตไวมากๆค่ะเพื่อน นี่ค่ะหน่อไม้ต้ม ก็นะคะ แกง ไม่ใช่แกง ต้มได้ประมาณครึ่งหม้อค่ะเพื่อน ก็คงจะกินได้ หลายมื้ออยู่นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ คล้ายๆหน่อไม้ไผ่ลวกนะเพื่อน แต่ว่ามันไม่ใช่ไผ่ลวก สำออยเนี่ย หมาน้อยไหมครับ เนี่ย เป็นหมาน้อยไหมเนี่ย นอนตัก นอนตัก อืม